อย่าแย่งกันเล่นนะเขาน้อง
ให้ตอนเล่นตอนเล่น
เอาหนุนเอาหนุน
ไปเลยอยู่หน้าลาดกระบังค่ะ
กูแตกด้วย
นี่เขาขึ้นทางนี้เขาขึ้นทางนี้ทุกคนเขาขึ้นเขาขึ้นด้านนี้นะครับ
ตรงนี้ขึ้นได้เหรอ
เขาจะสไลด์เขาจะสไลด์เขาจะสไลด์
สไลด์
ใช่
ทำไมอ่ะ
เขาจะขึ้นแล้วก็สไลด์
บอยเขารู้
สุกี้ป่ะครับสุกี้
เตรียมเตรียม
เตรียมเตรียมเตรียมอย่ามา
มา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 
เออสวยปะ
มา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 
สาวตี
สาวตีดาวยั่วสาวตีดาวยั่ว
เศร้าแต่ไอ้เหี้ยหมูแพนด้าไม่เสียงกันใช่ไหม
กัน
ไอพี่หนูอย่าแย่งกันเล่นนะเขาน้อย
สวยสวย
สวยแมรี่สวย
สวยสวยอุ้มเพื่อนเขาอุ้มเพื่อนไปฝั่งตรงข้ามไอ้หมูเขาอุ้มลงเขาอุ้มลงหมูมุมเขาอุ้มเพื่อนชุบตรงนี้มันเป็นมุม
ได้ป้าขอมาคนหนึ่งได้ไหม
เขาอุ้มไปเขาอุ้มไปเขาอุ้มไป
เพื่อนล้ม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 ไม่มีล้มนี่หว่าอ๋อผิดคนผิดคนนั่นจีเนลเขาอุ้มเพื่อนถอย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 แล้วเอาเลยเอาเลยซอดอุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อนเจ้าหญิงดูไอ้หมูล้มไอ้หมูล้ม
ตายค่ะ
ไอหมูหลงอันนี้เอาคนนี้หนูซุกไอหมูเอง
จริงชุบหมูไปเล่นเลยไปเล่นเลย
ได้ได้
ยังไม่ตายยังไม่ตายคนเนี้ยเอาเลย
หนีหนีหนีระวังระวัง
สวยชุบชุบสวย
ไปเลยแมรี่ไปเลย
อุ้ยคนหนุนตาย
มีคนเกิดมีคนเกิด
หมูเตรียมก่อนอุ้มศพเขาไว้ด้วยเดี๋ยวเขาชุบเพื่อน
ชูเพื่อนครับอุ้มเขาด้วยอุ้มเขาด้วยเราชูเพื่อนอุ้มเขาชู
เขาชุบเพื่อนข้างล่างเขาโดดลงไปแล้ว
ตกไปแล้วตกไปแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
แล้วโอบีจีเนลแล้ว
สวยสวยสวยอย่าให้เขาได้อุ้ม
จริงชุบไม่เน่นครับ
เขาด้วยครับทุกคน
อุ้มแล้วครับอุ้มแล้วครับ
เพื่อนไปนะ
นั่นแหละ
สวยบะ
เขาชุบข้างล่าง
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
อุ้ยบ้าตายบ้าตายชุบบ้าหนึ่งคนชุบบ้าหนึ่งคนชุบบ้าด้วยครับชุบบ้าด้วยครับ
ไปนุนไปนุนชุบโอเคเฮลิชุบลิชุบ
ครับมีคนขึ้นมาไม่ต้องแย่งกันค่ะไม่ต้องแย่งกันค่ะ
อย่าแย่งกัน
พี่น้องฮะไป
ซอยไปเอาหมัดเลย
กำลัง
สวยกลับมาไว้ฝั่งนี้นู่นนู่นนู่นไม้ไม้ไม้คนสุดท้ายคนสุดท้ายเอาซ้อนเล่นซ้อนเล่น
ปากเลยปากเลยปากซอนเล่นเลย
ให้ตอนเล่นตอนเล่น
เอาหนุนเอาหนุน
ไปเลยไปเลยโอ้โอ้โอ้ไปเลยไปเลย
อุ้มไปเลยอุ้มไปเลยอุ้มไปเลยอันนี้ชุบอยู่
แล้วไปเอารถ
อันนี้ชุบหนุน
เก็บวุ้นไปรถเร็วครับรถเร็ว
อุ้มศพไปเลยเอาไปเลยใครตายหนุนเกิดหนุน เกิด
ระวังนะคะ
มึงอะไร
พี่จีเดียวอยู่หน้าลาดกระบังค่ะ
กูแตกด้วย อ๋อ
อยู่ไหน ไม่มีเสียงเลยกูเป็นกระเทย
เหลือใครบ้างข้างบนอ่ะ เจ้าหญิงมาเจ้าหญิงมาอันนี้เหรอ วันนี้หมูเสียงดังมากทุกคน
เสียงเริ่มเหมือนนกละ
เจ้าหญิงมาเจ้าหญิงมาอันนี้เหรอ
ไหน
อันนี้ไปเผาอันนี้ไปเผา เดี๋ยวนี้เผาเองครับไปเลยไปเลยไปเลยใครอุ้มไปเลย อ้าวเจ้าหญิงอุ้มมานี่หว่า เจ้าหญิงไปกับอันนี้
ถอยครับ
พี่ นุน
ไปแล้วไป
ไป
เจ้าหญิงเจ้าหญิงมานี่เจ้าหญิงมานี่ <coughs> เฉยกว่าจะเบิกรถได้มานี่ขึ้นมาขึ้นมา แตกแตนมากวุ่นวายมากจริง
ไป let's go
เลเกอร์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 
เออเออ
เดี๋ยวเราต้องปล่อยแล้วแหละพอเขารู้แล้ว
ทำไมอ่ะใครรู้อ่ะ
ตำรวจขับผ่านเมื่อกี้ไง
อุ๊ยตายแล้ว
ข้างหน้าเราก็น่าจะตำรวจ
ได้แม่ เอาเลย
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
หรือว่าอยากไปดูวิวตรงไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ใครอะ
ไม่รู้ใคร
อนุญาตให้พูดได้นะครับ
ได้ฮะ
ไม่เป็นไรครับ
เอ้ย เฮ้ยเขาบอกว่าไม่เป็นไรอะเรา
หรืออยากคุยกันต่อไหมอ่ะ มีแฟนหรือยังคะมีแฟนหรือยังคะ เอ้ย
เอ้ย
อันนี้เขาไม่ตอบหนูอ่ะ
เขาบอกว่าไม่เป็นไรครับคือไม่อยากคุยด้วยครับ
ไม่อยากคุยมึงใช่ปะ
ตำรวจมา หรือเปล่า
ปล่อยไปเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
ปล่อยมึงอะปล่อยเลย
เออปล่อยเลยนะ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ปล่อยไปได้เดี๋ยวลงก่อน
สวยขึ้นมา